สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ภูทับเบิกค่ะทุกคน ภูทับเบิกก็อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ เราเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครในช่วงตอนกลางคืน เพื่อที่จะให้ไป ทันชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะที่ภูทับเบิก รวมทั้งจะไปให้ทันทะเลหมอกในยามเช้าของภูทับเบิกด้วยค่ะทุกคน ตามมาค่ะทุกคน เมื่อไปถึงที่ภูทับเบิกนะคะ ก็ยังมืดอยู่นะคะ เราไปถึงประมาณตีสี่เศษๆค่ะทุกคน พวกเราก็เลยขึ้นไปรอณจุดชมวิวของภูทับเบิกค่ะทุกคน ภูทับเบิกก็เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,768 เมตร อยู่ที่ตำบลวังบาน ซึ่งห่างจากอำเภอหล่มสักและหล่มเก่าประมาณ 40 กิโลเมตร ที่นี่ภูทับเบิกมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้งค่ะ ซึ่งได้อพยพมาอาศัยอยู่ที่บ้านทับเบิก โดยอยู่ในความดูแลของศูนย์พัฒนาสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งชาวเขาเผ่าม้งนี้ก็ประกอบอาชีพทำการเกษตรแบบขั้นบันไดตามเชิงเขา ในช่วงของหน้าฝนก็จะมีไร่กะหล่ำปลีที่สวยงามนะคะ ส่วนหน้าหนาวก็จะมีดอกนางพญาเสือโคร่ง หรือที่เราเรียกกันว่าดอกซากุระเมืองไทยนะคะ บานเต็มเขาภูทับเบิกเลยค่ะทุกคน ภูทับเบิกได้เริ่มเป็นที่รู้จักและก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว โดยเริ่มมาจากในปีพ.ศ. 2544 ในขณะนั้นนะคะ นายดิเรกถึงฝั่ง ซึ่งมีตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านได้เข้ารับตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ คนที่ 36 ค่ะ จากนั้นท่านก็ได้เริ่มเดินหน้าโครงการที่เคยได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่ครั้งสมัยที่ ได้ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งครั้งนั้นท่านรองดิเรกก็ได้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์ และได้รับทราบว่าภูทับเบิกแห่งนี้เป็นพื้นที่ค่อนข้างปิด ไม่สามารถขึ้นลงได้ด้วยเหตุผลต่างๆหลายประการ ทั้งเรื่องความเปลี่ยวของเส้นทาง ความไม่สะดวกของสภาพถนนที่ชำรุดทรุดโทรมและก็สูงชัน ทำให้ความจำเป็นจะต้องใช้รถยนต์ four wheel drive หรือ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะในการเดินทางนะคะ แต่ด้วยความเป็นนักปกครองที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคของนายดิเรกถึงฝั่งนะคะ รวมกับความถนัดด้านการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว ท่านจึงได้เดินทางมากับคณะเพื่อตรวจดูสภาพพื้นที่จนค้นพบว่าภูทับเบิกคืออัญมณีทางธรรมชาติอันล้ำค่าที่จะสามารถรังสรรค์พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์แห่งใหม่ได้ค่ะ หลังจากนั้นจึงเกิดความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เพื่อที่จะผลักดันให้ภูทับเบิกแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจมาจนถึงตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ จากเดิมนะคะผู้คนแถบนี้ซึ่งก็คือชาวเขาเผ่าม้งเป็นหลักนะคะ ก็ได้มีการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรนะคะ หลังจากที่ภูทับเบิกได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็ได้ก่อให้เกิดอาชีพใหม่ๆของที่นี่ซึ่งเป็นอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจการร้านอาหาร กิจการร้านกาแฟ กิจการของการจำหน่ายของที่ระลึกรวมทั้งกิจการในเรื่องของที่พักโฮมสเตย์นะคะ จากที่ที่พักไม่เพียงพอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ปัจจุบันนี้นะคะก็มีที่พักเกิดขึ้นมากมาย สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ค่ะทุกคน ซึ่งนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเลือกที่พักได้ตามที่ตนเองชอบเนาะ ซึ่งก็จะมีหลากหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นที่พัก แบบโฮมสเตย์ ที่พักแบบบังกะโลเป็นหลังๆ หรือแม้กระทั่งแบบกางเต็นท์ก็มีนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวยังภูทับเบิกได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ในช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมไปท่องเที่ยวกันก็คือในช่วงของปลายปลายฤดูฝน และก็ในช่วงของฤดูหนาวค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากว่าที่นี่นะคะในช่วงของฤดูหนาวก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นคล้ายๆกับอยู่ในต่างประเทศเลยค่ะ เมื่อวันที่คณะของบัวบุษบงเดินทางไปยังภูทับเบิกนั้นนะคะ ปรากฏว่าฝนตกตลอดทางเลยค่ะ ตั้งแต่จากกรุงเทพมหานครไปจนถึงภูทับเบิกเลยนะคะ เราก็คาดหวังกันไว้นะคะว่าถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ ยามเช้าๆนะคะ หมอกจะต้องมาแน่นๆแน่นอน ซึ่งก็ไม่ผิดหวังนะคะ บัวบุษบงก็เลยได้บันทึกภาพหมอกหนาๆแน่นๆนะคะ ล่องลอยฟูๆเต็มดอยภูทับเบิกมาฝากทุกท่านค่ะ ถึงแม้ว่าที่ภูทับเบิกนะคะ จะมีที่พักที่มีจำนวนมากเพียงพอสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ แต่ถ้าในช่วงของฤดูที่เป็นฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวหรือที่เรียกกันว่าช่วง High Season นะคะ นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปยังภูทับเบิกนะคะ ก็ต้องจองที่พักไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เดินทางไปยังภูทับเบิกนะคะ นอกจากต้องการจะไปพักผ่อนในวันหยุดหรือพักผ่อนในช่วงที่มีเวลาว่างแล้วนะคะ เขาก็ต้องการที่จะไปหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มๆปอดค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวคาดหวังจากภูทับเบิกก็คือ ได้ไปเห็นทะเลหมอกที่หนาๆแน่นๆนะคะ ซึ่งก็เป็นที่คาดหวังของนักท่องเที่ยวค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักท่องเที่ยวที่ไปยังภูทับเบิกนะคะ ก็อยากจะไปลองลิ้มชิมเมนูเด็ดของที่ภูทับเบิกนะคะ ซึ่งก็คือเมนูที่เรามองดูว่าง่ายๆธรรมดาธรรมดาค่ะ นั่นก็คือเมนูกะหล่ำปลีทอดน้ำปลานั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเมนูง่ายๆนี้นะคะ แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะทำออกมาแล้วอร่อยได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามีกรรมวิธีในการทำของแต่ละร้านไม่เหมือนกันค่ะทุกคนบัวบุษบงก็ได้สอบถามจากร้านร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งไป รับประทานเมนูนี้เมื่อหลายปีก่อนนะคะ เขาบอกว่าก็แล้วแต่สูตรของแต่ละร้านนะคะสำหรับที่ร้านของเขาก็คือเขาก็จะนำกะหล่ำปลีเนี่ยนะคะไปลวกนะคะลวกพอสุกเนาะแล้วก็ตักขึ้นพักไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันไป พอให้ติดกระทะนะคะ แล้วก็จะเทน้ำปลานะคะ ตรงขอบของกระทะนะคะ หลังจากนั้นก็นำกะหล่ำปลีลงไปคลุกๆๆเสร็จแล้วก็ตักขึ้นแค่นี้เองอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งการหั่นกะหล่ำปลีของเขานะคะ ก็จะเด็ดออกมาเป็นใบๆนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะทุกคน สำหรับจุดที่จะเช็คอินถ่ายภาพของภูทับเบิกนะคะ ก็จะมีอยู่หลายจุดมากๆเลยค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ เช่นนะคะที่จุดชมวิวของภูทับเบิกนะคะ ก็จะสามารถมองเห็น หมอกได้แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีจุดชมวิวของร้านอาหารแต่ละร้านนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีชั้นดาดฟ้า เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะขึ้นไปเช็คอินถ่ายรูปได้นะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ นอกจากนี้นะคะ จุดเช็คอินถ่ายภาพยอดฮิตของที่นี่ก็คือการถ่ายภาพใน ไร่สตรอเบอรี่หรือไร่กะหล่ำปลีค่ะทุกคน ช่วงที่บัวบุษบงไปนั้นนะคะ ไร่กะหล่ำปลีเขาเก็บเกี่ยวหมดแล้วค่ะ เลยไม่ได้รูปจากไร่กะหล่ำปลีมาฝากทุกคนนะคะ ส่วนไร่สตรอเบอรี่นั้นก็กำลังปลูกค่ะ ซึ่งท่านที่ต้องการภาพของไร่สตรอเบอรี่แล้วก็ไร่กะหล่ำปลีนะคะ ถ้าไปในช่วงของฤดูหนาวก็น่าจะได้ภาพ ที่สวยงามค่ะ ปลูกลงไปตามไหล่เขานะคะ เป็นขั้นบันไดสวยมากๆค่ะทุกคน และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศจากภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งบัวบุษบง story นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นนะคะหมอกหนาแน่นมากค่ะ ก่อตัวขึ้นแล้วก็ลอยเข้ามาในบริเวณของภูทับเบิกนะคะ เป็นภาพที่งดงามมากๆเลยค่ะ ณ ขณะที่บันทึกภาพนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 8 นาฬิกาเศษๆแล้วค่ะ แล้วก็ที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้าเราลิบๆนู่นนะคะ ก็คือเป็นบริเวณของวัดป่าภูทับเบิกค่ะทุกคน ถ้ามีเวลานะคะ บัวบุษบงก็อาจจะได้ไปแวะ ที่วัดป่าภูทับเบิกนะคะ แล้วก็จะเก็บภาพของวัดป่าภูทับเบิกมาฝากทุกท่านกันนะคะ บัวบุษบง story ได้เดินทางไปที่ภูทับเบิกหลายครั้งแล้วนะคะ เริ่มตั้งแต่เมื่อสมัย 10 กว่าปีที่ผ่านมานะคะ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้เนาะก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของที่นี่ตลอดเวลาเลยค่ะ และครั้งนี้บัวบุษบงก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือ โฮมสเตย์ที่พักเกิดขึ้นมากมายค่ะ และก็อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมากเช่นเดียวกันนั่นก็คือขยะค่ะทุกคน บัวบุษบงก็สังเกตเห็นมีการทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ ก็ อยากจะขอความร่วมมือนะคะจากทุกท่านที่ไปเยือนยังภูทับเบิกหรือไปเยือนแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ขอให้ท่านได้ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะคะ แล้วก็คัดแยกขยะตามที่ เขาให้คัดแยกนะคะ เพื่อที่เราจะได้รักษาภูมิทัศน์ของแหล่งท่องเที่ยวของเรานะคะ ให้คงอยู่แล้วก็มีมนต์เสน่ห์ต่อไปนานๆค่ะทุกคน และสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยไปที่ภูทับเบิกนะคะ บัวบุษบง story ก็ขอแนะนำค่ะ สักครั้งหนึ่งนะคะ ให้ท่านได้ไปเยือนดินแดนแห่งนี้นะคะ แล้วท่านก็จะพบว่าที่นี่งดงามนะคะ เป็นอัญมณีทางธรรมชาติที่สวยงามแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ จากกรุงเทพมหานครเนาะ เราใช้เวลาการเดินทางไม่นานก็ถึงแล้วค่ะ สำหรับท่านที่มีเวลาน้อย หรือมีวันพักผ่อนน้อยก็ขอให้ภูทับเบิกเป็นอีก ทางเลือกหนึ่งในการพักผ่อนของท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ด้วยภาพบรรยากาศสวยๆจากภูทับเบิกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ซึ่งบัวบุษบงไปรับประทานอาหารเช้า ที่ร้านอาหารตรงนี้นะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 8:30ค่ะทุกคน